เหลืออีก45 นาที
<laughs>
บอลเตะกี่นาทีนะ
อย่าพึ่ง บอลเตะ90 นาที
อ๋อเหลืออีก45
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังไม่ได้นำลูกเดียวอันตราย
โอ้สบายแล้วพี่สบายแล้ว
จับพลัดจับผลูเดี๋ยวโดนผีจับยัดอีกนัดที่แล้วก็โดนอย่างเงี้ย
สบายแล้ว นี่ทางนี้พี่ทางนี้
อ๋อ
นะ
ทางนี้สองลูก
ใครของลูก
สองลูก
ไม่ได้ดูอะไรเกิดอะไรขึ้น
สองลูกครับ
ฮะอ๋อ
มีอะไร
นาทีเดียวกันพี่ เวลาเดียวกันนาทีที่6ที่7เลย
บอลหมัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เราดูสองจอไง มันมีคู่วูฟ
เวสต์แฮมยังไม่เตะนะ
วูฟวูฟเราดูคู่วูฟอีกคู่
วูฟเตะใคร
คือถ้าวันนี้เราไม่ดูบอลอะสกอร์มันขึ้นมา1-0เหมือนกันทั้งสองสนาม
วูฟเตะใคร
เออ ลิเวอร์พูล
สกอร์เป็นไงครึ่งแรก
อ๋อ1-0เหมือนแมนยู
สอง
อ๋อ2-0นะเอามาเอาภายใน10
ครับ
นาทีแรกอะมัน1-0เหมือนกัน
เออหนึ่งสิบนาทีแรก1-0เหมือนกัน
สรุปครึ่งแรกอีกคู่นะไม่ได้ดูแต่แมนยู
เอาแต่ถือว่าผลบอลเหมือนกันนะสองคู่อะ
2-0 2-0พี่
ก็คือเจ้าบ้านนำเหมือนกันสองคู่
2-0
2-0
อืม เจ้าบ้านนำเหมือนกันเลย โอ้โห
อดไม่ได้อดไม่ได้2-0พี่2-0
เฮ้ย2-0เลยเหรอไม่น่าเชื่อ
2-0พี่ 2-0
โอ้ย เบน โอ้ย ใจหายใจคว่ำอ่ะหัวใจจะวาย้
โอ โห แรดฟอร์ดแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดยิงด้วยยิงด้วย
พี่จอม
นะ
ผมอยากจะบอกว่านะถ้ามีคนดูหน้าปกที่มีเราสามคนนะผมพี่จอมพี่กุยยืนสามคนเห็นไหม
อืม
มันจะมีรูปที่ผมทำหน้าปกเป็นหน้าแบบเนี้ย
อืมอืม
คือผมใบ้ทีมให้แล้วนะ
โอ้ โอ้
ยังไง
แม่งรวยหมดผมไม่ได้ทำพูดว่าหูนะ
อ่
เออ
ผมทำปากว่าอะไรป่ะ
า
เออ
อ่า
วูบ
อ๋อวูฟ
อู้
วูบ
ไอ้เฮียพอรอดตัวแล้วมึงใส่ใหญ่เลยนะ
วูบ
เมื่อกี้เกือบไม่รอดนะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยเบนซ์อันนี้อะไรอันนี้อะไรอย่างงี้คืออะไร
ฮะ ร้อน
ฮะ
พัดพัด
เออหรือว่าคุณแมนยูมีสามลูก
ก็ด้วย
เมื่อกี้เห็นนะเบนซ์นั่งดู
อ๋อไม่ใช่
นิ้วหงิกงี้
มือหงิกงี้เพราะอะไรไหม
ฮะ เออ
เราอยากให้ลิเวอร์พูลแม่งมีตีไข่แตกอ่ะ
อ๋อลุ้น
ผมแบบพูดจากใจนะจากใจผมนะ
คู่อริ ลุ้นคู่อริ
ผมไม่ใช่คนตอแหลอยู่แล้ว
อ่า
ผมอยากให้ลิเวอร์พูลแม่งกลับมาแบบเชี่ยกลับมา3-1 3-2 3-3วะ
เหรอโอ้อันนี้หวังดี
เราชอบอะ
ไหนขอทำหน้าวูบอีกที
สาบาน สาบานลุ้นลิเวอร์พูลสาบาน
พี่ผมสาบานนะ3 นิ้วเลยพี่
สามนิ้วอย่างนี้
อ๋อไม่กล้าชูกลัวคนแคปไปเล่น
สาบานสาบาน สาบานสาบานก็เรื่องอังเดรมาเลยเรื่องนี่แหละ
มุมผมอะ
ใบแดงกาเซมิโร่ใช่ไหมพี่
ผมว่าใบแดงแม่งแรงไปผมว่าเหลืองโอ
อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เคมันไม่ได้ไปบีบคอแบบนี้มันคือแบบแป๊บเดียวอะ มันจับเสื้อป่ะ
โอ้แต่ภาพมันก็ออกมา
คือในมุมเบนซ์มุมเบนซ์มองไง
เป็นกลางนะผมมองมันจับเสื้อแล้วแบบ
อ๋อเขาแบบจัดคอปกเสื้อให้
มันไม่มีปกเลยพี่
คงจับเสื้อแหละ
เสื้อพาเลทไม่มีปก
เออแต่ก็อ่ะเอาตามกรรมการเราเชื่อกรรมการอยู่แล้ว
ผมบอกให้เลยเสียหายหนักนะเห็นไหมแล้ววันนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะคุมทีมอ่ะ
พอกาเซมิโร่ออกไปนะฮะไม่ใช่แค่เหลือ10ตัว
ครับ
นะพอไม่มีกาเซมิโร่ปุ๊บกลางไปเลย
อืม
โดนเขาบุกอยู่ข้างเดียวเลย
อืม
วันนี้ ผมหงุดหงิด คือจังหวะ
เทนฮาก
เอาย้อนกลับไปจังหวะ
เออ
ใบแดงก่อนเบนซ์อาจจะมองว่าไม่น่าใช่ใบแดง
ผมว่าไม่น่าใช่
เออ
ผมเข้าใจแต่ผมถามหน่อยว่าก็ไม่ควรไปทำอย่างนั้นไง
เออมันก็เก่าอะนะก็รุ่นใหญ่แล้วนะไม่ใช่
เข้าใจไหมล่ะ ก็
แล้วมัน
เด็กๆอืม
คือไม่จำเป็นต้องเอามือไปจับคอไปบีบคอเขาว่า
มีกล้องมีอะไร
อืม
คือ ย้อนกลับไปช่วงต้นครึ่งหลังก่อน ต้นครึ่งหลังเนี่ยเราเห็นว่าพาเลซเขาฮึดขึ้นมาแล้วเขาจะพยายามที่จะ โหม นะแล้วก็มีโอกาสเกมแมนยูก็เหนื่อยลงไป
ครับ
เออ
แต่พอเปลี่ยนตัวออกอ่ะ ก่อนเปลี่ยนตัวออกผมบ่นกับคุณกุยบ่นกับเบนซ์บอกว่าวันนี้เวคอนไม่มีประโยชน์เลย
เออ
อืม
เก็บบอลไม่ได้เข้าหาบอลไม่ถึงนะบอลไม่ถึงกองหน้าไม่มีโอกาสทำประตูเอาออกดีกว่าแล้วส่งกานาโชลงมา
เออ เออเออ
แล้วขยับแรดฟอร์ดไปเล่นหน้าปรากฏเขาทำอย่างนั้น
เออ
แล้วก็เป็นแรดฟอร์ดที่ยิง 2-0 พอยิง 2-0 ปุ๊บนะ
เออ
ไอ้เบนซ์หันมาจับมือหวานเจี๊ยบเพราะว่า ไอ้แนทเพื่อไอ้เบนซ์เขาจัดแมนยูไปเต็มๆ เรียบร้อยเลย
ก็อ่ะ
แล้วพอ 2-0 ปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรก็หันมาเชียร์ลิเวอร์พูลต่อ
อืม
เออ
ก็ทิ้งเกมแมนยูไปว่ามันสบายใจแล้ว
เออเออเออ หาไปเชียร์ลิเวอร์พูลดีกว่า
หันไปเชียร์ลิเวอร์พูลดีกว่า
สนุกกว่าเออ
พอมันเกิดปัญหาไอ้จังหวะตะลุไอ้
ตะลุมบอลอ่า
ชุลมุนตะลุมบอลกันเนี่ย พอเป็นใบแดงปุ๊บเอาละ มันเหลือ10ตัวแล้วคู่แข่งเขาไม่มีอะไรจะเสียก็นำก็ตามอยู่
ใช่ใช่
อืม
2-0 จังหวะนั้นเนี่ย ผมก็เชียร์นะว่าเฮ้ย เอริกเทนฮากเปลี่ยนอีกคนนึงคือเอากลางลงมาแทนกาเซมิโร่หน่อย
เปลี่ยนตัว เออ เออ อ่า
ครับ
เพราะกลางตอนนั้นมันไม่มี
เออ
นะฮะเอาอันโทนี่ออกไปอันโทนี่วันนี้แม่งก็ไม่มีอะไรเลย
อืม
แม่งก็อะไรก็ไม่รู้อะเลี้ยงอยู่ก็หยุดเลี้ยงอยู่ก็หยุด
จัง นี่โดน
แล้วก็แปะ
อันโทนี่โดนด้วยบอกว่าเป็นต้นเหตุให้ใบแดงด้วย
เออ
สมควรใช่สมควรโดน
ต้น
อันโทนี่อ่ะ
เออ
ใช่ไหมฮะควรจะเอาอันโทนี่ออกแล้วก็เอาซาบิเซอร์ลงมาเลย
อืม
ใช่ไหมแต่เอริกเทนฮากทิ้งจนโดนตีไข่แตกคุณกุย
เออเออ
ทิ้งไปเลยคือไม่เปลี่ยนตัว
เป็นช่วงใหญ่ๆเลยนะ
แทนที่จะรีบเปลี่ยนตัวดันไม่เปลี่ยนตัว
จนโดนตีไข่แตกใช่ใช่ อืม
พอไม่เปลี่ยนตัวโดนขย่มอยู่ข้างเดียวเสียประตูพอ
อืม
2-1 ผมคิดแล้วโอ้โห ไอ้เบนซ์อีกแล้วหันไปมองไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์อีกแล้วมึงเอ้ย เกมรับของลิเวอร์พูลน่ะ แย่มาก
อืม
นัดที่แล้วที่โดนไบรตันกับเกมรับวันนี้ก็เกมรับอีกเลย
อืมอืม
นะฮะคือเสียเนี่ยปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าทั้งโจโกเมสทั้ง
มาติป
โจเอลมาติปยืนหละหลวม
เออ
mark ตัว
อืม
ยืนปิดพื้นที่กันเนี่ย
ใช่ใช่
การชิงจังหวะเข้าหาบอลอะไรเงี้ย โอ้โห
ช่วง
และพอเกมรับมันแย่เกมรุกมันก็ไม่ตอบสนองคือผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าเฮ้ยตอนนี้คล็อปต้องแก้เกมรับให้ได้ก่อน
ใช่
ต้องหาทางแก้เกมรับให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเกมรุกมันตามมา
อู